สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน เจอกับช่องมาดามกำมะลอ Channel เด้อค่ะเด้อมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ มื้อนี้วันอาทิตย์เด้อค่ะ เวลา 4 โมงครึ่ง หลังจากที่ฝนตกแล้วหลังจากฝนตก
เด้อค่ะ
ดอกไม้ก็บาน สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า ดอกซากุระบานสวย นั่นล่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะทุกคน 4 โมงครึ่ง พวกดอกซากุระพี่น้องบานเต็มไปหมด <laughs> นี่แหละค่ะ ดอกซากุระที่เหลืออยู่ หลังจากที่ตัดต้นนะคะ เนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศดูค่ะ แดดออกบรรยากาศก็ดี เดี๋ยวข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งมื้อเช้า มื้อเช้าข้อยมาปลูกดอกไม้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ มื้อเช้าฝนตกตอน 8 โมงครึ่ง ข้อยก็ออกมาทำสวนก่อนที่สิขึ้นไปไลฟ์สด มาปลูกดอกไม้ค่ะ ดอกอันนี้นี่ชื่อดอกพิทูเนียเด้อค่ะ มีหลากหลายสีสันเนี่ย ข้อยมักสีนี้มากที่สุด ข้อยก็ปลูกไว้ค่ะ เพราะสักหน่อยเดี๋ยวข้อยก็จะขึ้นห้อยละ นี่นะคะ สวยบ่ค่ะทุกคน อันนี้นี่ดอกชื่อว่าดอกอันลูบิเลีย คานลูบิเลียนี่แปลว่าดอกแบบเป็นพุ่มอะค่ะ มันสิมีอยู่สองอย่าง แห้งลูบิเลีย แห้งลูบิเลียนี่สิห้อยระโยงระยาง อันนี้คือคานลูบิเลีย เป็นพุ่มเด้อค่ะ ชนิดเป็นพุ่ม นั่นล่ะค่ะ พอฝนตกเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ พอฝนตกเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ อากาศก็เริ่มดี แสงแดดก็เริ่มมา ก็มีความสุขแล้วค่ะ จักหน่อยฝนก็สิมาอีกพี่น้องจ๋า เบิ่ง ข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่ง ครึ้มมาอีกแล้ว พุ้นน่ะ ครึ้มมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ครึ้ม นี่แหละค่ะ บรรยากาศอยู่เมืองนอกตอน 4 โมงแลงในช่วงเริ่มเข้าอันหน้าร้อนเนาะค่ะ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิอยู่ เดี๋ยวก็จะเข้าหน้าร้อนแล้ว อากาศกะเริ่มดีขึ้นแน่ แต่กะเดือนนี้กะฝนตกหลายแน่ค่ะ ก็เลยเป็นแนวนี้ หญ้าเนี่ยค่ะ พ่อใหญ่ลาวตัด แฟนนะคะ เปรี้ยวเอิ้นพ่อใหญ่ สิให้เบิ่งเนาะ เพิ่นตัดหญ้าค่ะ เห็นบ่ค่ะ เปรี้ยวก็ต้องมาเก็บกวาดนะคะ หญ้าพวกนี้ต้องมาเก็บกวาดนะคะ ถ้าบ่เก็บกวาดหญ้า มันจะขึ้นเป็นเห็ดนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะให้ดู เนี่ยค่ะพี่น้องเห็นบ่ เวลาเฮาตัดหญ้าแล้วเฮาบ่เก็บใบหญ้าให้หมด มันจะขึ้นดอกเห็ดแบบเนี้ยค่ะ ใหญ่แฮง เห็นบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> เนี่ยค่ะ ใบหญ้าเต็มไปหมด อันนี้เป็นดอก Forget Me Not สวยบ่คะ เต็มเลย มันสิขึ้นมาของมันเองนะคะ ใบหญ้าข้อยต้องไปตัด หลังจากที่ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ต้องมาเก็บกวาดด้วยค่ะ เห็นบ่ ถ้าได้เก็บหมดเลย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน เจอกับช่องมาดามกำมะลอ Channel อีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้มาดามเปรี้ยวก็สิมาบอกให้พี่น้องฟัง มาดามกำมะลอนะคะ มาดามเปรี้ยวสิมาบอกให้พี่น้องฟังว่า มื้อนี้ตอน 11 โมงเช้านะคะ หมู่ข่อยก็ได้ขึ้นไลฟ์สด พ่อแม่พี่น้องจ๋า ถ้าผู้ใดที่บ่ได้เข้ามาเบิ่งก็ไปติดตามเบิ่งคลิปเด้อค่ะ มาดามกำมะลอได้แขกรับเชิญมาสองท่าน ให้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเฮ็ดช่อง คนแรกเด้อค่ะ คือช่องของคุณมาดามบ้านนอก Life in Sweden เพิ่นน่ะพี่น้องเฮ็ดคลิป YouTube แล้วเพิ่นน่ะ คลิปเพิ่นปังชั่วข้ามคืน เพิ่นมาให้ความรู้ค่ะพี่น้องค่ะ ว่าเฮ็ดจั่งใดคลิปจั่งสิปัง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น คนจั่งสิเห็นเฮา เพิ่นมาให้ความรู้อะค่ะ ในช่วงขณะที่เพิ่นมาให้ความรู้เนี่ย มือถือเปรี้ยวค่ะพี่น้อง มันน้อย แล้วเปรี้ยวเบิ่งอยู่ไกล เปรี้ยวก็บ่ถนัด เปรี้ยวก็ฟังบ่ค่อยถนัดนะคะ เปรี้ยวต้องมาย้อนเบิ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะพี่น้องจ๋า หูฟังก็บ่ได้ยินค่ะพี่น้องค่ะ เสียงก็บ่อำนวย เบิ่งดูพี่น้อง บุญศาสตร์วาสนาคน <laughs> แต่ข้อยก็มาย้อนใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นล่ะค่ะ ถ้าเปรี้ยวกับเพื่อนๆเว้าหรือว่าอิหยังออกไปบ่สมควรหรือว่าอิหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เปรี้ยวก็น้องใหม่เนาะค่ะเนาะ ขึ้นไลฟ์สด เปรี้ยวก็เว้าเป็นครั้งที่สองที่ว่าเชิญเพื่อนๆแล้วก็แขกมาในช่องไลฟ์สดนะคะ คือการที่เฮาเฮ็ดช่อง YouTube นะคะ พี่น้องจ๋า เฮาเนี่ยบ่รู้ดอกว่าโตของเฮา อันนี้เปรี้ยวเว้าถึงตัวเองนะคะ ว่าเฮามาเฮ็ดเนี่ย เฮามาสื่อเนี่ย เฮาต้องการให้คนเห็นอิหยังในตัวตนของเฮา เปรี้ยวนะคะ มาอยู่ในวงการนี้ เริ่มลงคลิป เริ่มเข้าไปเบิ่งเพื่อนๆ เริ่มออกมาเว้า มาเฮ็ดหยังเสีย อยู่ประมาณ เข้าได้ประมาณ 6 เดือนนะคะ ช่วงที่มีเวลาเปรี้ยวก็จะลงคลิปบ่อยแน่ ถี่แน่ แต่ถ้าเปรี้ยวบ่ค่อยมีเวลา เปรี้ยวก็บ่ค่อยได้มาลงคลิปนะคะพี่น้องจ้า นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ในมื้อที่ว่าฝนตกแบบนี้ก็บ่ค่อยได้มีอิหยังมากมาย เปรี้ยวก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่า พวกผู้เปรี้ยวไลฟ์สดกันมื้อนี้เฮ็ดมีเกี่ยวกับอิหยังแน่ แล้วเปรี้ยวก็ออกไปทำสวนเล็กๆน้อยๆค่ะ ไปปลูกดอกไม้ แล้วก็ไปถ่ายวิวเล็กน้อย ฝนก็ตกค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวก็มาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย เปรี้ยวก็มาเตรียมรีดผ้าพี่น้อง เปรี้ยวก็มีผ้ารีด นั่นแหละค่ะ วันหยุดของเปรี้ยว เปรี้ยวก็มีสิ่งที่ต้องเฮ็ดนะคะ เล็กๆน้อยๆ ซักผ้ารีดผ้า นั่นแหละค่ะ จั่งใดผู้ใดที่บ่ทันได้เบิ่งคลิปที่ว่าพวกเปรี้ยวไลฟ์สดกัน มีคุณวิ คุณวิไลกาย ช่องคุณวิไลกายก็มา แล้วก็มีช่องของคุณมาดามบ้านนอก Life in Sweden เพิ่นมาให้ความรู้ค่ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดที่เป็นน้องใหม่ หรือว่าผู้ใดที่กำลังสนใจในการเฮ็ดช่องยูทูบ ให้คุณเข้าไปกดติดตาม เข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งที่หมู่ข้อยเฮ็ด หมู่ข้อยมาถ่ายทอดอะค่ะ พี่น้องคะ เปรี้ยวก็เพิ่งเชิญเพื่อนเข้ามาในช่อง ให้มาให้ความรู้ครั้งที่สอง เปรี้ยวก็ไลฟ์สดนะคะ เปรี้ยวก็บ่ค่อยสตรีมยาด เปรี้ยวก็บ่ค่อยได้ถนัดปานใด แต่เปรี้ยวก็ คือถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังสม่ำเสมอนะคะ เฮาก็ลืมไป เฮาก็เฮ็ดผิดพลาดไปแน่ ก็ได้อย่าได้ถือโทษถือสากันเด้อค่ะเด้อ นั่นล่ะค่ะ เป็นหยังจั่งออกมาเฮ็ดช่อง แล้วเป็นหยังจั่งมาให้ความสำคัญกับการเฮ็ดช่องยูทูบแม่นบ่คะ เพราะว่าต่อไปในโลกอนาคตคนเฮาเขาจะให้ความสนใจในด้านเทคนิค ในอินเทอร์เน็ต ในไอทีเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาชีพบางอย่างก็จะอยู่แต่หน้าคอมแล้วก็หน้ามือถือส่ำนั้นนะคะ คือโลกมันเปลี่ยนไปอะค่ะ เฮาก็ต้องมาริเริ่มเฮ็ดอาชีพอิหยังที่อำนวยความสะดวก อยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดได้ ไปท่องเที่ยวเฮาก็เฮ็ดได้ นี่แหละค่ะ หมู่ข้อยก็เลยออกมาเฮ็ดช่อง นี่แหละค่ะ เป็นเหตุผลว่าทำไมเมียฝรั่งในต่างแดน ในต่างประเทศ ถึงออกมาเฮ็ดช่องยูทูบกัน เหตุผลของพวกเปรี้ยวก็มีแบบนี้ล่ะค่ะ คืออาจเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง ทำเพื่อผ่อนคลาย ทำเพื่อความไม่เหงานะคะ เฮาห่างบ้านห่างเมือง เฮาก็อยากมาเฮ็ดช่องแม่นบ่คะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เกิดรายได้ค่ะ แล้วก็ต่อสามารถ แล้วก็ข้อที่สาม เฮาสามารถต่อยอดในอนาคตเป็นอาชีพของเฮา แล้วก็คนที่สนใจให้เฮาจ้าง ให้เฮาเฮ็ดเกี่ยวกับสินค้าหรือหยัง ก็จะตามมาค่ะ นี่คืออาชีพกำลังจะเป็นที่นิยมนะคะ นั่นแหละค่ะ เปรี้ยวก็มาอธิบายให้เข้าใจ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ผู้ใดที่เข้ามาทักทายเปรี้ยว บ่ว่าจะเป็นสมาชิก หรือว่าบ่ว่าจะเป็น คนที่ผ่านไปผ่านมาที่บ่ได้เฮ็ดช่องด้วยกัน ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เอ็นดูน้องเปรี้ยว มาดาม ช่องมาดามกำมะลอค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ขอให้พี่น้องทุกคนมี ทุกผู้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องเปรี้ยว มาดามกำมะลอเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บาย